วันนี้เพ้งพามาชม MU-X Active นะครับ แต่งแม็ก ใบพัดขอบ สิบแปด แล้วก็ชุดแต่งรอบคันนะครับ นี้เลย ไม่แกะกล่องเลยครับ เพิ่งแต่งเสร็จ เตรียมส่งมอบลูกค้านี่ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะแกะซีลให้ดูก่อน ไปแกะกล่องเลยนะฮะ อืมไม่แกะกล่องไป วันนี้ผมมารีวิวดิบๆให้ดูก่อนนะครับ ตัวเต็มเดี๋ยวชมกันได้นะครับ รอชมให้ดูรอบคันก่อนนะครับฝนเริ่มลงแล้วครับ เดี๋ยวชมตัวจริงเต็มๆได้อีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่ไม่แกะกล่องไปเลย แกะกันไปเลยดิบๆไปเลย เดี๋ยวเพ้งจะพามารีวิวตัวเต็มให้ดูอีกทีนะครับ รอชมได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ